เห็นบอกว่าน้องแป้งเนี่ยชอบผู้ชายที่เป็นเสือใบ
ค่ะ
เออถามว่าเสือใบมีดียังไงคะ
ตอนแรกอะแป้งก็ยังไม่ชอบนะคะก็เหมือน
อืม
เด็กเด็กผู้หญิงทั่วไปอย่างนี้เนาะชอบผู้ชายหน้าตาดีๆขาวๆตี๋ๆอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
แต่ว่าพอได้มาทำงานตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่แบบอย่างที่บอกว่าเป็น พี อาร์ ใช่ไหมคะก็ได้เจอคนเยอะมากเลยอ่าใช่ก็มีลูกค้าเยอะมากมายเลยที่เข้ามาแต่วันหนึ่งอะแบบ
อ่าเป็น พีอาร์เชียร์เบียร์อยู่อ่า อืม
เหมือนกับเอ๊ะรู้สึกแบบไม่ใช่ละอย่างเงี้ยเริ่มชอบผู้ชายที่แบบ
เออ
ขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ
เอออะไรที่แบบเป็นสาเหตุแบบดึงใจของเราว่าเสือใบเขาน่าดึงดูด
ปกติอะผู้ชายที่แบบว่าดูดีก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าแบบในความรู้สึกของแป้งเองอะผู้ชายที่เขาเป็นเสือใบอะ
อ่า เออ
เขาจะสะอาด
อ๋อ
ใช่ คือดูดีเป็นพิเศษออร่าจับอะไรแบบเนี้ย
อาบน้ำทุกชั่วโมงงี้เหรอสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเกินไป <laughs> เกินไปค่ะ
เออดูดีแต่งตัวเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่เท่าที่เห็น
ใช่ใช ใช่ feel ของเสือใบเขาจะเป็นแบบประมาณว่าแบบเหมือนมีอารมณ์หญิงหน่อยป้าแบบเขาเข้าใจเราดูแลเราเป็นพิเศษกว่าป้า
อืม อืมอ่อนโยนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็ไม่ได้แคร์ซีเรียสว่าเขาจะไปมีผู้ชายคนใหม่หรือจะไปมีผู้หญิงอะไรยังไงก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่กับเราเรามีความสุขพอ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เออประมาณนี้
ก็เสี่ยงดวงไปแล้วมาเผอิญว่ามันคลิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบโอเคงั้นพี่ไปต่อกับหนูปะล่ะอย่างเงี้
เออ เออ เออก็ชวนไปเลย
ย อืมใช่
กล้านะถ้าเป็นนิชานิชาไม่กล้า
อยากได้ก็ต้องกล้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ อุนิชาไม่ไม่กล้าเดินเข้าไปหาตรงๆหรอก
อือหือต้องลองนะคะต้องลอง
เออนิชาจะแอบเข้าไปล็อกคอตีหัวแล้วก็ดึงกลับบ้าน
โหดร้ายไปค่ะใจเย็นๆโหดร้ายไป
อารมณ์มนุษย์หินทีนี้ถามหน่อยละกันค่ะว่าในเรื่องของประสบการณ์รักกับเสือใบของเราที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของเซ็ก
อืม
เออเสือใบเขามีเซ็กที่แปลกแหวกแนวไหมหรือว่าก็เหมือนผู้ชายทั่วไปหรือว่ามันมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ายังไงก็ยืนยัน confirm ว่าจะต้องเป็นเสือใบตลอดชีวิต
เอาจริงๆเลยใช่ไหมคะ
อืม เออ
คือมีอย่างว่าน่ะ
เออ
เด็ดมาก
ในเรื่องเซ็กนี่อย่างว่าเด็ดมาก
ใช่แล้ว ใช
เด็ดมากยังไงอะลีลาขนาดหรือว่าเขาชอบเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆหรืออะไรยังไง
่ โอ้โหมันก็ทั้งสถานที่แล้วก็ท่วงท่าด้วยอ่าอย่างที่บอกไปว่าพวกที่เป็นเพศที่สามคือสมองเขาเนี่ยจะ
เออ
create กว่าเพศปกติอยู่แล้วใช่
โอ้เขาก็จะคิดทำอะไรได้แบบว่าแหวกแนวกว่าเรา
แล้วก็จะ อ่า ใช่แล้วมันไม่มันมันจะมันไม่ถึงกับขนาดว่าแหวกแนวคือว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆให้เราลองให้เราเล่นตลอด
เออ อืม อืม เราก็รู้สึกว่าเอ้ยแซ่บอ่ะ
แซ่บมาก
พูดถึงแล้วน้ำลายไหลเลยปะ
โอ้ยน้ำลายโหยคุณเลยคิดถึงรีบๆเถอะค่ะอย่ากะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเชียวทุกวันนี้ยังได้มีการติดต่อกับคนนี้อยู่ไหม
ใช่แล้ว ติดต่อตอนนี้ก็ยังทำงานแกก็ไปเป็นลูกค้าประจำอยู่อย่างเงี้ยใช่แอบแซบเรื่อยๆอะไรแบบนี้
เออ เออก็ยังแอบแซบกันอยู่เรื่อยๆในอนาคตเนี่ยความคิดของเราแบบคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีผู้ชายคนนี้เนี่ย
อืม
เราจะมีเซ็กกับเพื่อนคนอื่นเนี่ยเราจะด้านชาหรือเปล่าเพราะเราเจอแต่แซบๆมาอะไรอย่างเงี้ย
แซ่บๆโหระดับนี้แล้วต้องเลือกสิคะเลือกได้เนาะ
เออ เออเราก็ต้องเลือกนะ